มาถึงชาวลัคนาราศีกุม ถามว่าไอ้ศุกร์มหาจักรร่วมพุธคู่ธาตุน้ำร่วมอังคารคู่มิตรใหญ่เนี่ย ส่งผลดีเฮงปังไหมกับชาวลัคนาราศีกุม ก็คงต้องบอกตรงๆว่าส่งผลดีมาก โดยเฉพาะในเรื่องของการเสี่ยงโชคลาภผลการเงิน นะ นะครับฉะนั้นใครเป็นชาวลัคนาราศีกุม นะครับอย่าลืมเสี่ยงโชคไว้ด้วยบอกเลยนะว่าจะมีลาภลอยนะปกติเนี่ยไม่ค่อยได้บอกใครหรอกเพราะว่า ไอ้เรื่องหวยเรื่องเสี่ยงโชคเนี่ยมันเป็นที่ character อุปนิสัยแต่ละคนผมไม่ได้ไปยุให้ใครไปเล่นหรือไม่เล่นนะฮะ นะฮะพอได้ก็ของใครของมันก็ไม่ได้เคยมาแบ่งกูอยู่แล้วนี่ <laughs> แต่ว่าชาวลัคนาราศีกุมเนี่ย จะมีลาภลอยเพราะว่าดาวไปอยู่ในเรือนลาภถึงสามดวงด้วยกันแล้วดาวเจ้าเรือนการเงินกับดาวเจ้าเรือนลาภก็เป็นราชาโชคองศาเดินหน้าแล้ว ฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุมคุณต้องเสี่ยงโชคไว้เลย ขอย้ำเลยนะนี่คือข้อดีเลยจุดขายเลยคุณต้องเสี่ยงโชคไว้เลย นะฮะแต่ถ้าไม่อยากได้ตังก็นอนแม่งอยู่บ้านเฉยๆไม่ต้องเสี่ยงก็ได้แล้วแต่นะฮะบางทีพูดยุมากก็หาว่าไอ้นู่นนี่ก็แล้วแต่ละกันอย่างเงี้ยเออ นะฮะอืม นะครับ ฉะนั้นนะฮะชาวลัคนาราศีกุม เป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีที่จะได้รับอานิสงส์ที่ดีจากดาวศุกร์มหาจักรนะแล้วศุกร์เนี่ยก็มาจากเรือนอะไรรู้ไหมมาจากเรือน มาจากเรือนสุภะสุภะดีงามไปเป็นลาภะโคตรโคตรดี ผมบอกเลยว่าโคตรโคตรดีชาวลัคนาราศีกุมถ้าพูดขนาดนี้นะฮะจะไม่ลุกทำโน่นทำนี่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะฮะมีลาภจากการเสี่ยงโชคพูดจาก็พูดดีๆนะครับ ชาวกุมนะฮะเพราะว่าพุธไปร่วมกับศุกร์เนี่ยพูดจาไม่ดีก็เสียหายนะครับขัดลาภ ขัดลาภแทนที่จะมีโชคมีลาภไปพูดจาซีซัวไปพูดจาหาเรื่องหาราวให้เป็นประเด็น ก็เสียลาภผลไปเฉยๆแทนที่จะมีลาภลอยหรือการได้ลาภก็จู่ๆก็ไม่ได้เฉยๆอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะดาวเดินในภพลาภะถึงสามดวงดาวเจ้าเรือนลาภะไปโยกหน้าในตำแหน่งราชาโชคองศาเดินหน้านะบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยเป็นอันดับต้นๆที่จะมีโชคดีและลาภลอยด้วย นะครับ นะมีใครชาวลัคนาราศี กุมบ้างมีไหม กุมกุมนะฮะอ้าวตอนนี้ไปสามลัคนาราศีแล้วนะธนู มังกร กุม ลัคนาราศีต่อไป นะฮะ อาจารย์หล่อจัง ขอบคุณนะฮะอันนี้ผมก็พอจะทราบดีอยู่ โอ้ยขอบคุณนะคะ แหมก็พูดแก้เขินไปงั้นแหละนะฮะชมกันอย่างเงี้ยใครมันจะไม่เขินทนไหวแล้ว TikTok ชื่ออะไรไม่รู้อ่านไม่ทันน่ะ แหม นะฮะเออ ชาวลัคนาราศีมีนนะถัดจากกุมก็มามีน นะครับนะฮะ ลัคนาราศีมีนช่วงที่ดาวศุกร์ นะครับเป็น มหาจักรอยู่กับดาวพุธคู่ธาตุน้ำ อยู่กับดาวอังคารคู่มิตร ส่งผลอย่างไร นะครับชาวลัคนาราศีมีนมีใครมีนบ้างพิมพ์ขึ้นมาหน่อยสิ มีนเนี่ย อืม มีนอะไร มีนบุรีมั้งบอกอยู่นี่ว่าลัคนาราศีมีนถามมีนอะไรอีก โอ้กูเอ้ย ลัคนาราศีมีน อืมมีนอะไร เออ นะชอบความถ่อมตนของอาจารย์ครับหล่อก็ว่าหล่อ คุณเจตเนี่ยนะพิมพ์มาอย่างเนี้ยคุณเจตก็หล่อ ไม่ไม่ได้น้อยกว่าผมหรอกน่ารักนิสัยดีด้วยคุณเจตบุญชาลี เพื่อนๆอยากรู้ว่าคุณเจตคือใครเข้าไปดูได้นะฮะเนี่ยเขาเขียนคุณเจตบุญชาลีเนี่ย เอฟ ซี น่ารักนิสัยดีมาก นะฮะเอ้าลัคนาราศีมีนนะ คุณทิพย์ทิวาคำฝอยหัวเราะแล้วก็ไม่พูดอะไรนะฮะเอ้า ลัคนาราศีมีน นะครับมีนมีน อาจารย์ขวัญใจวัยรุ่นตลอดครับสวัสดีครับ ลัคนาราศีมีนนะครับต้องบอกแบบนี้ว่า ดาวศุกร์ที่เป็นมหาจักรอยู่ร่วมกับดาวพุธคู่ธาตุน้ำอยู่ร่วมกับดาวอังคารส่งผลดีเด่นๆเลยกับชาวลัคนาราศีมีนเด่นๆเลยสองเรื่องหลักๆหนึ่ง หนึ่งนะ หนึ่ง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  โอ้ยนะฮะ <laughs> ชาวลัคนาราศีมีน นะครับส่งผลดีคือ การเงินการทองจะขยับดี นะบอกเลยว่าการเงินการทองจะขยับดีมาก นะครับ การเงินการทองจะขยับดีมาก แล้วก็แล้วก็นะฮะ ต้องบอกว่านะครับ นะครับชาวลัคนาราศีมีน มีโอกาสที่จะทำไมรู้ไหม มีโอกาสที่จะได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ เออได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆนะฮะนะครับอืม นะฮะนะครับ โทษทีนะครับพอดีเขาเมื่อกี้เขาเช็คคิวฮวงจุ้ยมา สงสัยจะได้เดินทางอีกแล้วซินแสหมิงนะฮะ นะฮะฝ่ายที่เท้าทำงานอีกแล้วนะฮะ ฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีนมีโอกาสจะได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆแล้วก็คือดาวมันไปลอยอยู่เรือนการงานทั้งสามดวงอ่ะ ทั้งศุกร์ทั้งพุธทั้งอังคารอย่างเงี้ย แล้วการเงินจะดีด้วยนะ เพราะว่าดาวเจ้าตัวก็ไปอยู่เรือนการเงินได้ราชาโชค <coughs> ดาวเจ้าเรือนการเงินก็ไปอยู่กับดาวคู่มิตรอังคารอยู่กับศุกร์ไง ฉะนั้นมีโปรเจกต์อะไรนะชาวลัคนาราศีมีนนะเริ่มได้ก็เริ่มเลย ไปรอทำเตี่ยอะไรล่ะ ถูกไหมจังหวะดีก็ต้องทำจะทำตอนที่จังหวะไม่ดีเหรอ นะฮะก็ทำไปเลยชาวลัคนาราศีมีนมีโอกาสจะโดดเด่นมีความสำเร็จมีชื่อเสียง และชาวลัคนาราศีมีนช่วงที่ดาวศุกร์เดินเป็นมหาจักรร่วมพุธคู่ธาตุน้ำและอังคารคู่มิตรนั้น นะครับส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมีนมีโอกาสพบรัก พบรักนะครับไม่ใช่พักรบ พบรักนะ เออนะฮะ นะฮะมีโอกาสพบรักอาจจะเป็นพบรักจากคนที่เราเคยรู้จักหรือเคยคุยคุยกันมาแล้วกลับกลายเป็นสนิทสนมกันมากยิ่งขึ้นก็เป็นไปได้ นะครับนะครับนี่แหละคือชาวลัคนาราศีมีนเพราะดาวพุธเองถึงแม้ว่าจะได้ตำแหน่งเป็นประแต่ก็ไปอยู่กับดาวศุกร์มหาจักรซึ่งเป็นคู่ธาตุน้ำ ก็ถือว่าส่งผลดีนะไม่ได้ขี้เหร่หรอกมีโอกาสจะพบรักนะครับ นะฮะลัคนาราศีมีนนะ นะฮะอะไรเนี่ยกุมจะพบรักบ้างเปล่าคะ ไม่รู้เหมือนกันนะถ้าหน้าตามีปัญหาก็อาจจะพบยากหน่อยนะอืม ไม่รู้เหมือนกัน นะฮะ นะคะ ฉะนั้นเนี่ยคือชาวลัคนาราศีมีน นะครับที่ จะส่งผลตามที่ผมได้อธิบายให้ฟังไปแล้ว นะครับแต่เน้นเลยนะครับเพราะว่าดาวไปลอยอยู่กลางฟ้าถึงสามดวงด้วยกันสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ศุกร์จะย้ายอีกทีหนึ่งนู่นสิบสามกุมภาพุธจะย้ายนู่นยี่สิบเก้ามกราอังคารจะย้ายอีกทีนู่นห้ากุมภา ฉะนั้นนะฮะชาวลัคนาราศีมีนมีโอกาสจะ ได้สิ่งที่ผมได้พยากรณ์ไปแล้ว นะครับ ไม่อยากอืมทั้งปีเนี่ยกูนึกแล้วไม่อยากมีคู่อยากได้เงิน เรื่องมึงเถอะนะฮะอ่านะฮะ <laughs> ไอ้ห่าต้องคอยกำกับอยู่เรื่อยอะฮะ นะครับอืม ก็ตามดาวมันอ่านมาแบบเนี้ยมันเลือกได้ที่ไหนเล่าผมก็อ่านไปตามดาวอะนะฮะเนี่ยแหละเนี่ยแหละ อืม อ้าวเนี่ยคุณตาต้นเข้ามา short note ให้แล้วนะครับคุณตาต้นเนี่ยเป็นเอ่อ เอฟ ซี ที่น่ารักนะครับเป็นเพื่อนซินแสหมิงเลยคนหนึ่งเนี่ยที่มาคอย short note ให้กับเอ่อ เอฟ ซี ท่านอื่นๆอยู่นะครับที่ตามไม่ทันนะฮะขออนุญาตเอาคุณตาต้นขึ้นมาให้ดูหน่อยนะครับตาต้นท็อฟฟี่บลูนะฮะ นะครับนะฮะอ่านะครับนะครับเขาเขามา short note ให้นะเพื่อนๆขอบคุณคุณตาต้นด้วย นะฮะนะฮะขอบคุณคุณตาต้นหน่อยนะครับอือหือ นะเอ้า นะลัคนาราศีมีนแล้วนะ มีนไปยังคะก็เพิ่งไลฟ์อยู่เนี่ยมีนไปยังคะก็เนี่ยแหละเพิ่งกำลังไลฟ์อยู่เนี่ยมีนเนี่ย โอ้ อะไรก็ไม่รู้ นะฮะนะลัคนาราศีมีนนะ นะครับนะครับจัดไปนะ